หลังจากที่เราเสร็จเรื่องการชันสูตรศพเราก็สามารถแตะต้องศพได้ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพยังไม่มาเราไม่ควรที่จะแตะต้องศพใดๆเลยแต่พอชันสูตรเสร็จปุ๊บถ้าเรามีญาติหลายคนหรือมีผู้ดำเนินงานหลายคนคนนึงก็อาจจะไปแจ้งความคนที่เหลือก็มาจัดการศพทีนี้แหละครับก็ต้องเป็นเรื่องของการตัดสินใจว่า เราจะเอาศพไปไว้ที่วัดไหนเราก็โทรแจ้งโทรเช็คนะครับว่าศาลาว่างไหมนะครับในระหว่างนั้นนะครับเราก็จัดการศพได้ก็คือเช็ดตัวครับผมก็เช็ดตัวคุณแม่ ญาติญาติก็มาช่วยเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดที่สวยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัดผมมัดผมอะไรอย่างเงี้ยเช็ดตัวคุณแม่มีน้ำอบน้ำหอมก็เช็ดให้เรียบร้อยนะครับเช็ดเสร็จปุ๊บทางวัดส่งรถมารับเขาก็จะมีการจุดธูปครับจุดธูปเพื่อที่จะแบบพาแม่ขึ้นรถไปแล้วก็มีเหรียญด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเตรียมเหรียญบาทนะครับเขาก็จะให้โปรยโยนเหรียญตลอดทางระหว่างจากบ้านไปที่วัดนะครับผมก็โยนเหรียญระหว่างทางโดยเฉพาะตรงแยกนะครับตรงไหนที่เป็นแยกเนี่ยก็ต้องโยนเหรียญลงไปนะครับก็มีผมนะครับต้องมีลูกชายคนโตหรือว่ามีพ่อหรือว่าญาติที่สำคัญใกล้ชิดเนี่ยครับขึ้นรถไปด้วยถือธูปนะครับพอไปถึงครับไปถึงศาลาที่เรานัดไว้เนี่ยครับจะตั้งศพไปที่ศาลาซึ่งเราจะต้องคุยกันล่วงหน้าแล้วเนาะว่าเราจะตั้งศพกี่คืนจะสวดอะไรยังไงเท่าไหร่จะเผาเมื่อไหร่ยังไงนะครับกรณีผมก็ตั้งสวด2คืนแล้วก็วันเผาวันที่3หลักเกณฑ์ในการตัดสินใจก็คงจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายในการตั้งศพในแต่ละวันนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการตั้งศพในวัดต่างๆก็จะไม่เท่ากันอย่างของผมเนี่ยครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าบำรุงศาลาบำรุงเมรุค่าน้ำค่าไฟนะครับเขาก็จะคิดเป็นคืนนะครับคืนละเท่าไหร่ก็ว่าไปเนาะ ค่าโลงค่าโลงเย็นค่าเครื่องเสียงค่าบูชาเชิงบาทค่าเจ้าหน้าที่คือสัปเหร่อ ค่าจีวรบวชสามเณรหน้าไฟอันนี้ตัวอย่างของผมนะครับค่าเชื้อเพลิงค่าถ่านน้ำมันมะพร้าวอื่นๆสำหรับการฌาปนกิจ ค่าผูกผ้าระบายเมรุนะครับ ค่าผ้าไตรบางสกุลผ้าบางสกุลค่ารถไปรับศพ ค่าอื่นๆเช่นค่าโลงค่าดอกไม้จันทร์ช่อประธานนะครับประมาณนี้หรือบางที่ก็จะมี ค่า ฟอร์มาลีนก็มีนะครับจริงๆเราขอได้ทางวัดมีเตรียมไว้ให้หรือได้ยินมาว่าทางสุริยาหีบศพเขามีการจัดให้เลย ถ้าคุณผู้ชมมีเบอร์อาจจะโทรไปปรึกษาเขาจะ จัดเตรียมให้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าผมข้ามไปนิดนึงนะ ตอนที่ไปที่วัดเนี่ยหลังจากที่ตั้งแล้วนะสัปเหร่อเขาจะถามแล้วว่าจะฉีดฟอร์มาลีนไหมจะตั้งสวดกี่วันอะไรยังไงอันต่อมาที่จะถูกถามก็คือจะจัดหน้าศพยังไงมีดอกไม้ไหม หรือจะเป็นแบบไหนเนี่ยเขาก็จะจัดเตรียมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับแล้วก็เราก็ไม่มีหน้าที่อะไรแล้วเพราะว่าตกเย็นมาก็เป็นพิธีที่เราคุ้นเคยกันนะมีการสวด มีการ ตั้งศพสวดอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมจัดการ สิ่งต่อมาที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็คือนอกจากมีเรื่องเอกสารทางราชการที่เราจะต้องจัดการใช่ไหมครับเหมือนประกันอย่างเงี้ยผมจะเรียกว่าไงสินทรัพย์เรื่องเงินอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งใบมรณบัตรเนี่ยมันสำคัญมากใช่ไหมครับนอกเหนือจากใบมรณบัตรเนี่ยนะครับเวลาเราเผาศพเสร็จแล้วเนี่ยครับเราต้องขอใบรับรองการเผาศพ ซึ่งเจ้าอาวาสวัดที่เอาศพไปตั้งเนี่ยครับท่านจะต้องเป็นคนออกให้เรานะครับอย่างเช่นกรณีผมเนี่ยคุณแม่รับราชการทหารก็ต้องใช้ใบมรณบัตรควบคู่ไปกับเอกสารรับรองการเผาศพที่เจ้าอาวาสออกให้แล้วก็มีเหล่านี้นะครับที่ผมจดมาให้มาแชร์เพราะว่าหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตไม่ได้เลยว่าถ้าเราจะไปขอรับค่าฌาปนกิจนะครับซึ่งจริงๆแล้วเขาเรียกว่าการขอรับเงิน สงเคราะห์ค่าจัดการศพนะครับถ้าใครรับราชการทหารบ้านไหนรับราชการทหารก็จะคุ้นเคยกับสิ่งนี้ดีนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีการส่งค่าฌาปนกิจเนาะ นะครับเนี่ยถ้าใครจะไปขอรับเนี่ยครับก็คลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากมีเอกสารที่จะต้องเตรียมไปทั้งหมด7อย่างนะครับซึ่งเขาจะ เนี่ยนะครับเขาจะ ทำ แจกเรามานะครับอย่างแรกเลยครับก็คือสำเนาใบต้อนรับฌาปนกิจทบ พร้อมตัวจริงถ้ามี5ฉบับ อันนี้ถ้าไม่มีก็คือไปขอที่เราไปทำเรื่องได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่จะมีให้นะครับเอกสารทั้งหมดทั้ง7ข้ออย่างละ5ฉบับต้องไปซีร็อกนะครับ อันที่2ครับสำเนาใบมรณบัตรที่เราได้จากอำเภอเขตนะครับอันที่3นะครับสำเนาทะเบียนบ้านจำหน่ายตายก็คือ ของผมเนี่ยก็สำเนาทะเบียนบ้านคุณแม่นะครับที่เขาประทับตาว่าตายเสียชีวิตเนี่ยครับก็ซีร็อกอันนั้นไป อันที่4นะครับหนังสือรับรองจากทางวัดพร้อมตัวจริงเห็นไหมครับหนังสือรับรองเนี่ยขอหลายๆใบนะครับเพราะว่า คือจริงๆไปวัดมันวิ่งไปวิ่งมามันขอใหม่ได้อยู่แล้วแหละพระท่านไม่ได้หวงห้ามหรอกแต่มันใช้เวลาเนาะเพราะฉะนั้นขอมา คิดไว้เลยว่าเราต้องดำเนินการอะไรบ้าง10แห่งก็ขอ10ใบนะครับอย่างเงี้ยครับก็ใช้ตัวจริงนะครับ ข้อที่5สำเนาบัตรประชาชน ทายาทของผมครับผมเป็นคนจัดการผมก็ถ่ายสำเนาไปแล้วก็ สำเนาทะเบียนบ้านของเราด้วยคนจัดการนะครับข้อสุดท้ายก็คือ ถ้าติดต่อเรื่องฌาปนกิจทหารบกเนี่ยครับก็ต้องไปเปิดบัญชีหรือใช้บัญชีของ ธนาคารทหารไทยออมทรัพย์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีก็ไปเปิดถ้ามีก็เอาตรงนั้นนะครับไปถ่ายเอกสารหน้าบุ๊กแบงก์ก็จัด7ข้ออย่างละ5ชุดแล้วก็ไปติดต่อได้เลยครับติดต่อไม่ยากครับเจ้าหน้าที่ดีมากนะครับใช้เวลาไม่นานเลยนะครับแต่ว่าพอเสร็จเอกสารแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งว่าเดี๋ยวเราจะโทรไปบอกคุณหลังจากนี้ประมาณ45วัน เช็คออกจะรับเงินอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องการขอรับเงินสงเคราะห์ค่าจัดการศพเนาะ